ว่าเห็ดถั่งเช่านะคะนอกจากที่จะช่วยเสริมสมรรถนะสมรรถภาพทางเพศแล้วนะคะก็ยังสามารถช่วยเสริมในการรักษาโรคมะเร็งและก็โรคเบาหวานได้ด้วยค่ะ งานวิจัยนี้เป็นผลงานของกลุ่มงานโรคเอดส์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร
สารอาหาร ส่วนสารอาหารที่เสริมเข้าไป คู่กับการใช้ยาแผนปัจจุบันของเขาเนี่ย
โดยใช้งบประมาณกว่า สิบ ล้านบาทในช่วงสองปี
เนื้อปกติด้วยเพราะฉะนั้นเวลา
พบว่าเมื่อนำเห็ดถั่งเช่ามาผสมกับเห็ดหลินจือและจมูกข้าว
เราเอามาเนี่ยเราต้อง คว้านออกมาพูดง่าย
จะสามารถออกฤทธิ์ได้ดีโดยเฉพาะกับผู้ป่วยโรคมะเร็งในตับและลำไส้
ๆอันนี้เบาหวานเป็นเป็นเป็นที่แผลที่มี
วิธีการที่ทำนี้นะคะเรียกว่าเทคนิคไบโอคือนำเอาเห็ดถั่งเช่าเห็ดหลินจือและจมูกข้าวมาทำวิธีการ freeze แล้วก็ dry
รอยดำๆรอยดำๆเนี่ยเป็นเนื้อตาย อาจจะมีการ แนะนำอะไรใช่ไง
จากการทดสอบกับผู้ป่วยที่สมัครใจทั้งมะเร็งและเบาหวานจำนวน หนึ่งร้อย คน พบว่าเมื่อผู้ป่วยที่รับการรักษากินสารอาหารที่มีเห็ดถั่งเช่าเสริมเข้าไปด้วย
แต่จริงแล้วมัน แบคทีเรียตรงนี้เรา
ทานวันละ สี่ เม็ดต่อเนื่องสองถึงสามเดือนก็เห็นผลนะคะ
เอ่อถามว่า เราก็เอา
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ถึงขั้นจะต้องตัดขาทิ้ง
เราทั้งหมดไม่ได้นะฮะ
ก็กลับพบว่าแผลดีขึ้นและหายเป็นปกติได้ โดยผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ทางผู้วิจัยได้ประกาศหาโรงพยาบาลเข้าร่วมโครงการเพื่อใช้เสริมการรักษา
คือถ้าเกิดโดยปกติเนี่ยถ้าสาร